ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณแอ้ครับ คุณแอ้เล่าว่า เธอเป็นคนอีสาน พอจบม.3 ก็เลิกเรียนแล้วมาหางานทำที่กรุงเทพ แรกๆเนี่ยเธอก็ทำงานที่ร้านนวด ต่อมามีคนแนะนำงานแม่บ้านให้ เธอก็เลยไปลองทำ จนเก็บเงินมาได้ก้อนหนึ่งจึงเริ่มอยากจะซื้อบ้าน ช่วงนั้นเนี่ยเธอก็ไปตระเวนหาดูบ้านแถวที่ทำงาน ก็มีแต่หลังแพงๆ ก็เลยเริ่มลดสเปคบ้านลง ลองดูเป็นโซนอื่นที่พอจะเดินทางมาทำงานได้ จนไปเจอบ้านหลังหนึ่ง เป็นทาวน์เฮาส์มือสอง หลังเล็กๆพออยู่ได้ ก็ตกลงทำสัญญาซื้อขาย ด้วยความที่ว่าที่พักเนี่ยอยู่ห่างจากที่ทำงานพอสมควร ในทุกๆวันคุณแอมจะใช้บริการรถเมล์ โดยที่เธอนั้นจะโบกรถเมล์จากที่พักไม่เกิน 7 โมง เพื่อให้มาทันงานเวลา 8 โมงครึ่ง ส่วนใหญ่ประมาณ 6 โมงครึ่งเธอก็จับรถเมล์ได้แล้ว บางวันสายนิดหน่อยแต่ก็ยังทัน เพราะเธอเผื่อเวลารถติดไว้ เพราะเป็นเวลาที่ทุกคนออกไปเรียนและไปทำงาน วันหนึ่ง คุณแอ้ตื่นสาย เพราะก่อนนอนรู้สึกไม่ค่อยสบาย จึงทานยาและเผลอหลับ พอตื่นขึ้นมาก็รีบอาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวแบบลวกๆ แล้วคว้ากระเป๋าออกจากบ้าน เรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปยังป้ายรถเมล์ ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยคนเยอะมาก คุณแอ้ก็เลยรีบโทรบอกหัวหน้าว่าอาจจะสายหน่อย หัวหน้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ตัวคุณแอ้เองรู้สึกกังวลใจ พอรถเมล์มาก็เป็นไปตามคาด คือที่นั่งแทบไม่มี คุณแอ้เห็นที่ว่างด้านหลัง ก็เดินไปนั่ง พบว่าที่ข้างๆเป็นนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง นั่งเล่นโทรศัพท์แบบไม่สนใจใคร พอรถแล่นไปสักพัก ถึงป้ายบริเวณมหาลัย นักศึกษาคนนั้นก็ยังนั่งนิ่ง คุณแอ้ก็เลยทักว่าลงป้ายนี้ไหม น้องเขาก็เงยหน้าขึ้นมาดู แล้วก็รีบคว้าของตัวเองเนี่ย ลุกขึ้นเบียดคุณแอ้ออกไป ตอนนั้นคุณแอ้ค่อนข้างโมโห คำขอบคุณสักคำก็ไม่มี แต่พอเห็นว่ารถกำลังออกตัว และคิดว่าน้องคงรีบ ก็เลยพยายามไม่สนใจอะไร แค่แป๊บเดียวเท่านั้น คุณแอ้ได้ยินเสียงร้องไว้ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงโพละ ก่อนที่รถจะเบรกกึก พร้อมกับมีเสียงกรี๊ดดังตามออกมา คุณแอ้ก็มองไปนอกรถ เห็นคนมองมาที่รถเมล์คันที่ตัวเองนั่งอยู่ ส่วนทุกคนในรถก็ยืนขึ้น ตอนนั้นก็ดูวุ่นวายมาก มีเสียงตะโกนว่ารถชนรถชน จากนั้นคนก็เริ่มทยอยลงจากรถเมล์ โดยทุกคนเนี่ยกระโดดลงอย่างทุลักทุเล คุณแอ้เห็นแบบนั้นก็น่าจะคิดว่ามีอุบัติเหตุแน่นอน จึงยืนขึ้นต่อคิวลงรถ ในขณะที่เสียงวีดไว้ข้างนอกก็ยังไม่หยุด แต่ตอนนั้นก็ฟังไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งคุณแอ้เดินมาถึงประตู มันก็มีกลิ่นคาวๆลอยเข้ามา เธอค่อยๆเดินมาตามทาง จนถึงคิวที่เธอลงจากรถ เธอถึงรู้ว่า รถคันที่มีอุบัติเหตุนั้นคือคันที่เธอนั่ง เพราะตอนที่เธอจะก้าวลงรถก็ต้องรีบชักเท้ากลับ เนื่องจากข้างหน้าเป็นกองเลือดกองใหญ่บนเศษเนื้อ กำลังไหลไปตรงข้างทาง และก็มีร่างนักศึกษาคนหนึ่ง เป็นร่างที่คุ้นตานอนขวางทางอยู่ เธอตกใจมาก แต่จังหวะนั้นมันก็มีเสียงตะโกนบอกมาว่า กระโดด กระโดดเร็วๆ แต่ส้นเท้าหลบไม่พ้นกองเลือด คุณแอ้ก็เลยเหยียบไปนิดหน่อย เธอจึงรีบเดินเข้าไปข้างทาง ไปแอบหลังคนอื่นๆ เพราะไม่กล้าดู แต่สุดท้ายก็แอบดู แล้วเห็นร่างนั้นหัวซุกเข้าไปในล้อหน้า กำลังนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นถนน กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นมันสมองลอยมาปะทะจมูกจนคุณแอ้คลื่นไส้ ตอนนั้นเธอตัดสินใจเดินออกมาแล้วก็โบกแท็กซี่ พอได้รถเธอก็นั่งตัวสั่น เพราะไม่เคยเห็นอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาขนาดนี้มาก่อน แท็กซี่เห็นคุณแอ้ท่าทางไม่ดีก็เลยถามไถ่ คุณแอ้ก็เลยเล่าให้ฟัง คนขับก็บอกว่า ไปทำบุญเอาน้ำมนต์มาล้างหน้าล้างตาซะนะ ภาพที่ติดตาจะได้หาย ถ้าให้ดี ขอเอาน้ำมนต์มาอาบเลย เผื่อเขาตามมา พอถึงที่ทำงานก็รีบลงจากรถ เพราะว่าสายแล้ว วันนั้นทั้งวันคุณแอ้ไม่สดชื่น ข้าวปลาไม่ค่อยกิน ก็จริงอย่างที่แท็กซี่บอก ภาพมันติดตามาก แถมช่วงบ่ายก็เริ่มมีข่าวออกทีวี แม้ช่องข่าวจะเบลอภาพเอาไว้ แต่คุณแอ้ก็ยังจำและเห็นมันชัดเจน โดยเฉพาะกลิ่นสาบคาวเลือดคาวเนื้อที่ติดจมูกทั้งวัน จนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน คุณแอ้ก็เตรียมตัวกลับบ้าน มีน้องคนหนึ่ง ชื่อน้องจอย เดินเข้ามาทักคุณแอ้ น้าแอ้น้าแอ้ ไม่สบายหรอ คุณแอ้ก็เลยตอบว่าไม่สบายมาตั้งแต่เมื่อวาน น้องจอยเลยถามว่าเป็นไข้ทับฤดูไหม คุณแอ้ก็งง น้องเลยบอกว่า มีเลือดเหมือนประจำเดือนเปื้อนตรงกางเกง ตรงด้านหลัง ตรงข้อพับ คุณแอ้ก็เลยก้มดู เห็นว่าเป็นดวงเลือดสีน้ำตาลใหญ่เท่าเหรียญ1 บาท และก็รอยเล็กๆกระจายอยู่ ตอนนั้นคุณแอ้ขนลุกทันที เพราะตัวเองเนี่ยไม่ได้มีประจำเดือน ตอนที่ได้เกี่ยวข้องกับเลือดก็คือเหตุการณ์เมื่อเช้า รองเท้าน่าจะดีดเลือดมาโดนกางเกง แต่เพราะไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน ก็เลยจำใจต้องใส่แบบนั้นไป โดยที่ระหว่างนึกถึงเรื่องนี้เนี่ยก็มีกลิ่นคาวโชยเข้ามาเป็นพักๆคุณแอ้เชื่อว่าเพราะรอยเลือดนี่แหละเธอถึงได้กลิ่นเหม็นนี้ทั้งวัน พอกลับถึงบ้าน สิ่งแรกที่คุณแอ้ทำก็คือรีบถอดกางเกงแช่น้ำ พอนึกย้อนไปถึงตอนที่เธอเหยียบเลือดก็คิดถึงรองเท้า คุณแอ้จึงเอารองเท้าคู่นั้นไปทิ้ง แต่น่าแปลก ที่แม้คุณแอ้จะกำจัดสิ่งที่คิดว่าเป็นต้นตอของกลิ่นแล้ว จมูกก็ยังได้กลิ่นโชยมาอยู่ตลอด จนต้องหาสเปรย์ดับกลิ่น หรือน้ำยาถูพื้นแบบมีกลิ่นมาช่วย ช่วงหลังจากเหตุการณ์นั้นคุณแอ้รู้สึกแปลกๆ คือรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ใกล้ตลอดเวลา บางครั้งที่ทำงาน กำลังเช็ดถูพื้น ได้ยินเหมือนเสียงคนเดินมา หรือรู้สึกว่ามีคนมาเฉียดใกล้ๆเธอก็หลบให้ แต่พอมองไปก็ไม่เห็นใคร เป็นแบบนี้บ่อย จนเธอรู้สึกไม่ค่อยโอเค แม้กระทั่งกลับมาบ้านยังรู้สึกเหมือนเธอไม่ได้อยู่บ้านคนเดียว รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างๆและความรู้สึกนั้นเนี่ยมันชัดเจนมาก อีกทั้งกลิ่นคาวเลือดก็ยังติดจมูกไม่หาย คุณแอ้ทนใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นประมาณ 2-3 อาทิตย์ แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น บ่อยครั้งที่เธอต้องตื่นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งจ้องเธอ ทำให้เธอพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายก็ซูบเซียวตาโหล จนแม่บ้านคนอื่นเนี่ยทัก มีคนหนึ่งชื่อพี่พรก็คอยถามด้วยความห่วงใย และบอกให้เธอไปตรวจสุขภาพเพราะกลัวเธอล้มป่วย วันหนึ่งเธอก็ลางานครึ่งบ่ายเพื่อไปให้หมอตรวจ ผลตรวจก็ไม่มีอะไรผิดปกติ หมอบอกว่าอาจจะเพราะเครียดหรือเจอเหตุการณ์ที่ทำให้คล้ายกับช็อกไป ร่างกายก็เลยแสดงมาแบบนี้ หมอก็จ่ายยานอนหลับให้ และบอกให้คุณแอนเนี่ยออกกำลังกายปรับเรื่องอาหาร และถ้าเป็นไปได้ให้หาคนมาอยู่เป็นเพื่อนที่บ้าน ลักษณะก็คือถ้าคิดว่ามีคนอยู่ด้วยก็หาคนมาอยู่ด้วยจริงๆเราจะได้ลืมความคิดนั้นไป ส่วนเรื่องกลิ่นคาวที่ไม่หาย หมอบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุ แต่ตรวจดูไซนัสแล้วก็ปกติดี อาจเป็นผลจากการนอนไม่หลับ ให้ลองรักษาอาการนอนไม่หลับก่อน และดูว่ายังมีอาการอยู่ไหม เธอกลับบ้านแล้วรีบกินยาพักผ่อน ปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ย เธอหลับเป็นตาย แต่กลับตื่นขึ้นมาด้วยอาการสลึมสลือ และก็ไม่มีแรง เธอก็โทรปรึกษาหมอ หมอบอกให้ลองลดปริมาณยา แต่วันนี้เธอควรพักอยู่บ้าน คุณแอ้ก็โทรไปลางาน เธอนอนหลับต่อและตื่นอีกครั้งตอนใกล้เที่ยง ตอนนั้นรู้สึกหิวแต่ขยับตัวไม่ได้ หลังจากพยายามอยู่นานเธอก็เลยคิดว่าไหนๆก็ลุกไม่ขึ้นแล้ว ก็หลับต่อเลยดีกว่า พอหลับตาลงเนี่ยกลิ่นคาวเลือดก็ลอยมาปะทะจมูก พร้อมกับความรู้สึกเย็นวาบที่ปลายเท้า คุณแอ้ก็เลยพยายามลืมตาแล้วปลายตามองตรงปลายเท้า ซึ่งที่ปลายเท้าเนี่ยก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง แต่ก็ไม่พบอะไร แต่ทันใดนั้น เก้าอี้ตัวเล็กๆแบบมีล้อเลื่อนของโต๊ะเครื่องแป้งก็ไหลมาชนขอบเตียงตรงปลายเท้าดังตึ้ง และตอนที่เธอสะดุ้งเนี่ย ก็เหมือนตัวเองหลุดจากภวังค์นั้น เธอก็รีบดีดตัวขึ้นมามอง แต่ก็ไม่พบใครในห้อง เก้าอี้ตัวนั้นเลื่อนมาชิดกับเตียง โดยที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ เธอก็รู้สึกไม่ค่อยดี ก็เลยเดินลงมานอนที่ชั้นล่างบริเวณชุดรับแขกหน้าทีวี โดยเปิดทีวีเอาไว้ และก็เผลอหลับไปอีกครั้ง คุณแอตื่นขึ้นมาช่วงบ่ายสาม ตอนนั้นก็รู้สึกดีขึ้น จึงพยายามหาอะไรทำ เก็บกวาดบ้าน เตรียมอาหาร เดินไปเดินมาในบ้าน ช่วงที่เธอกำลังเก็บกวาดห้องครัวเนี่ย ได้ยินคนมาตะโกนเรียกหน้าบ้าน เธอก็เลยเดินไปล้างมือ ก่อนที่จะเดินลงไปหน้าบ้านก็พบว่าพี่พรกำลังเปิดประตูบ้านเข้ามา เธอก็ทักทาย พี่พรบอกว่าเป็นห่วงก็เลยมาดู พี่พรซื้ออาหารกับผลไม้มาฝาก โดยคุณแอ้บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเธอจะกลับไปทำงานแล้ว พี่พรเห็นอาการคุณแอ้ดีขึ้นก็ลากลับ แต่ก่อนกลับพี่พรบอกว่า เอ้า แล้วหลานล่ะอยู่ไหน เรียกมาเอากับข้าวไปอุ่นสิ คุณแอ้ได้ยินก็ตัวชาว่า ก่อนถามพี่พรว่าใครนะ พี่พรก็ตอบว่า ก็หลานแอ้ไม่ใช่หรอ แต่กี้เนี่ยพี่มายืนเรียกหน้าบ้าน หลานแอ้ก็มายืนตรงประตูบ้าน พอพี่พรเข้ามาก็เห็นเขาเดินไปข้างหลังเรียกแอ้ แล้วแอ้ก็เดินออกมาไม่ใช่หรอ หรือไม่ใช่หลาน ลูกสาวหรือเปล่า แอบไปมีลูกตอนไหน พี่พรพูดพร้อมหัวเราะ แต่ตอนนั้นคุณแอ้รู้สึกไม่ตลกเลยแม้แต่นิดเดียว พอพี่พรกลับไป คุณแอ้ก็เริ่มกลับมานั่งคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ย้อนไปตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้ ทุกอย่างมันดูผิดปกติไปหมด แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เธอรู้สึกว่าอาจจะมีอะไรอยู่ในบ้าน หรือว่าอยู่ข้างๆเธอตลอดเวลาจริงๆ เพียงแต่เธอมองไม่เห็นก็เท่านั้น คืนนั้นเธอก็ลดปริมาณยานอนหลับ ทานแล้วก็รีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำกว่าจะหลับ แม้จะใช้เวลาสักพักแต่ก็หลับสบาย และตื่นขึ้นมาแบบไม่สะลึมสะลือเท่าไหร่ คุณแอ้ก็รีบแต่งตัวไปทำงาน โดยขึ้นรถเมล์หน้าปากซอยเหมือนเดิม วันนั้นโชคดีที่มีที่นั่ง เธอก็เลยเลือกนั่งติดหน้าต่าง เธอก้มหน้าดูโทรศัพท์มือถือ พอเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยพบว่าคนเริ่มเยอะ มีคนยืนตรงช่องว่างระหว่างแถว แต่ที่นั่งข้างเธอก็ยังว่างเปล่า เธอลองมองดูทุกคน ต่างก็ไม่มีใครที่จะมีทีท่าสนใจที่จะเข้ามานั่งเลย แม้จะมีคนทยอยลงก็ตาม สลับกับคนใหม่ที่ขึ้นมา ทุกคนก็มองผ่านที่นั่งข้างเธอไป ในขณะที่จุดอื่นเมื่อมีคนลุกออกไปแล้วกลับมีคนเข้าไปนั่งแทนทันที คุณแอ้จึงลองเอ่ยปากบอกคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆเธอว่า ตรงนี้นั่งได้นะคะ เขายิ้ม แต่พอเดินมามองที่นั่ง แล้วเขาก็ทำหน้านิ่ว ก่อนจะถอยกลับไป ตอนนั้นเนี่ยคุณแอ้เริ่มรู้สึกแปลกๆ พอถึงที่ทำงาน ช่วงพักเที่ยง คุณแอ้เจอพี่พร ก็ได้พูดคุยกัน ในที่สุดคุณแอ้ก็รวบรวมความกล้าถามพี่พรไปว่า คนที่พี่พรเห็นที่บ้านเธอเนี่ยเป็นยังไง พี่พรก็บอกว่า เป็นผู้หญิง ตัวสูงๆผมยาว ใส่ชุดนักศึกษา เสื้อขาว กระโปรงพีช ทำไมหรอ แอ้ถามทำไม พอได้ยินแบบนั้นคุณแอ้แทบทรุด เพราะเป็นลักษณะเหมือนนักศึกษาที่เกิดอุบัติเหตุในวันนั้น คุณแอ้หน้าซีดจนพี่พรทัก พอคุณแอ้เล่าทุกอย่างให้พี่พรฟัง พี่พรก็เอามือทาบอกตกใจ และบอกให้คุณแอ้รีบไปทำบุญ คุณแอ้ก็รับปาก แต่ก็ยังไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปวัด เพราะต้องทำงานแทบทุกวัน ถ้ารอวันหยุดก็อีก 3-4 วันข้างหน้า ยังไงก็คงต้องทนไปก่อน พอพี่พรได้ยินแบบนั้นก็เลยเสนอว่า ให้คุณแอ้เก็บของมานอนกับพี่พรที่บ้าน บ้านพี่พรอยู่กันหลายคน อย่างน้อยมีคนเยอะๆ อาจจะไม่ฟุ้งซ่านก็ได้ พอแอ้ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ เพราะหมอเองก็แนะนำให้หาคนมาอยู่เป็นเพื่อน คุณแอ้ก็เลยบอกว่า วันนี้เธอจะกลับไปจัดการที่บ้านก่อน และวันพรุ่งนี้เธอจะเตรียมของมาเพื่อไปนอนค้างที่บ้านพี่พรสัก 2-3 คืน จนกว่าจะถึงวันหยุด จากนั้นเธอจะไปทำบุญ เย็นนั้นคุณแอ้กลับบ้าน แล้วรีบจัดการซักเสื้อผ้า เก็บกวาดเศษอาหารใส่ถุงไปใส่ถังหน้าบ้าน จัดของ ก่อนทานยาแล้วนอนหลับไป กลางดึกในคืนนั้นคุณแอก็ตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงดังตึก ตึก ตึก ด้วยฤทธิ์ยาเนี่ยเธอก็สลึมสลือ พอตั้งสติสักพัก พบว่าไฟในห้องเปิดอยู่ เธอก็นอนคิดอยู่บนเตียงในสภาพที่สติยังไม่มาเต็มร้อย ก่อนนอนเนี่ยเธอปิดไฟหรือยัง ในหัวก็ตอบว่าปิดแล้ว เธอจำได้ว่าเธอปิดไฟแล้ว คำถามที่ว่าแล้วใครเปิดไฟ มันก็วนเข้ามาในหัว เสียงดังตึก ตึก ตึก ดังมาจากปลายเท้า เหมือนมีอะไรตกกระทบพื้น คุณแม่ก็เลยรวบรวมกำลังทั้งหมด ผงกหัวขึ้นไปดู สิ่งที่เห็นนั้นทำเอาเธอแทบช็อก เพราะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนักศึกษา นั่งตรงเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้ง เธอนั่งหันหลังมาให้ แล้วไถล้อเก้าอี้มาชนเตียงดังตึก ตึก แล้วก็ไถกลับไป ก่อนไถมาชนอีกครั้ง ทำซ้ำๆอยู่แบบนี้ คุณแม่มั่นใจว่าเธอเจอดีเข้าแล้ว ก็เลยรีบหลับตาแล้วนอนสวดมนต์ แต่เสียงนั้นก็ยังดังอยู่ คุณแม่จำไม่ได้ว่าเธอนอนสวดมนต์อยู่นานเท่าไหร่ แล้วก็หลับไปตอนไหน ตื่นมาอีกทีก็พบว่าเช้าแล้ว เธอจึงรีบหอบข้าวของออกจากบ้านเลย วันนั้นคุณแอ้มาถึงออฟฟิศเช้ามาก เธอมาเป็นคนแรกเพราะยังไม่เห็นใคร เมื่อเอาของไปเก็บเธอก็เลยวางแผนว่าจะเข้าไปเปิดไฟในออฟฟิศก่อน แล้วเข้าไปทำความสะอาด เก็บขยะเช็ดถูในห้องน้ำ ทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง คุณแอ้ก็เดินไปเอารถเข็นอุปกรณ์ ผ่านออฟฟิศเธอก็เข้าไปเปิดไฟ เก็บขยะตามจุดวางถังขยะต่างๆจากนั้นก็เดินต่อไปห้องน้ำหญิงเปิดไฟในห้อง เช็ดถูเก็บขยะ ฉีดสเปรย์น้ำหอม แล้วเดินถัดมาห้องน้ำชาย สวิตช์ไฟเนี่ยจะอยู่ด้านในห้องน้ำ ลักษณะก็คือว่า เข้าประตูไปจะเป็นกระจกบานใหญ่กับอ่างล้างมือ สวิตช์จะอยู่ตรงผนังด้านซ้าย ขวามือเป็นห้องน้ำและโถฉี่ คุณแอก็เอื้อมมือไปเปิดไฟ แล้วเดินเลี้ยวขวาไปทันทีเพื่อเก็บขยะ แต่พอเดินเข้ามาถึงห้องในสุด ไฟก็ยังไม่ติด คุณแอก็เลยเดินกลับไปดูสวิตช์ไฟอีกครั้ง พบว่ากดสวิตช์ไฟแล้ว เธอก็เงยหน้าขึ้นมองหลอดไฟ แต่ไฟไม่ติด ก็เลยกดปิดสวิตช์ไฟแล้วกดเปิดอีกครั้ง คราวนี้ไฟติด แต่ติดแบบกระพริบ คุณแอ้ก็เลยลดสายตาลงมา แต่จังหวะที่สายตามองผ่านกระจก และไฟกำลังกระพริบเนี่ย ตอนที่ไฟติด เธอเห็นเงาผู้หญิงอยู่ด้านหลัง ซึ่งอยู่ห่างไปไม่ถึงฟุต ผู้หญิงคนนั้นยืนก้มหน้า ยืนนิ่งๆ แต่คุณแอ้เห็นแวบเดียว เธอก็กรี๊ดแล้วเป็นลมล้มพับไปตรงนั้นเลย มีเพื่อนแม่บ้านเป็นคนมาพบคุณแอ้นอนหมดสติในห้องน้ำชาย จึงรีบตามรปภ.มาช่วย หลังจากหายาดมมาให้ พัดวีให้สักพัก คุณแอ้ก็ฟื้นและเอาแต่ร้องไห้ จนพี่พรเข้ามา คุณแอ้ก็เลยเล่าให้พี่พรและคนอื่นฟัง ทุกคนที่ได้ยินเนี่ยต่างก็ขนหัวลุก และยืนยันว่าไม่เคยมีใครเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน หลายคนพยายามแนะนำให้หาพระมาใส่ หรือแม้กระทั่งให้ไปทำบุญใส่บาตร แต่มีแม่บ้านคนหนึ่ง ชื่อพี่สาย แกวิ่งไปเอาขวดน้ำบนหิ้งพระมา แล้วเอามาให้คุณแอ้ล้างหน้าล้างตา เอาประพรมตั้งแต่หัวจรดเท้า อันนี้เป็นน้ำในบาตรพระ วันที่ทำบุญประจำปี เขาเอาน้ำใส่และประพรมทั่วทั้งออฟฟิศ พี่เห็นมันเหลือก็เลยขอพระท่านเอาใส่ขวดไว้ เก็บไว้บนหิ้ง พอคุณแอ้ได้ยินก็รู้สึกดีขึ้น แต่ก็ยังตกใจอยู่ เธอยืนยันว่ายังไงเนี่ย คืนนี้เธอจะไปนอนบ้านพี่พร ซึ่งพี่พรก็ยินดี จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายไปทำงาน โดยที่ในวันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำชายเลย ช่วงเย็นเธอก็เดินทางกลับมาบ้านพร้อมพี่พร บ้านพี่พรอยู่ก่อนถึงบ้านเธอ2ป้ายรถเมล์ ต้องเดินเข้าซอยไปอีกหน่อย ช่วงกลางซอยจะมีตลาดและร้านอาหาร พี่พรก็เลยขอซื้อกับข้าวก่อนเข้าบ้าน ตัวคุณแอ้ก็เดินเลือกซื้อขนมกับผลไม้ เพื่อเอาไปฝากคนที่บ้านพี่พร จนผ่านมาถึงร้านขนมหวาน คนขายก็ทักขึ้นมาว่า พี่จ๋า ซื้อขนมใส่บาตรไหมจ๊ะ พรุ่งนี้วันพระนะ เธอก็สะกิดใจ ถามว่าพรุ่งนี้เนี่ย มีพระมาให้ใส่บาตรไหม แม่ค้าก็บอกว่า ประมาณ 6:30 น.จะมีพระมายืนที่หน้าตลาดจ้ะ แต่ช่วงเช้าจะไม่มีขนมหวานขายนะจ๊ะ คุณแม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยเลือกขนมมา 2-3 อย่าง พี่พรก็เดินมาและชวนเข้าบ้านพอดี บ้านพี่พรเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว หลังเล็กๆ แต่อยู่กัน4 คน มีพี่พร สามี แม่สามี และลูกชายพี่พรอีก1 คน ซึ่งพี่พรเนี่ยบอกคนที่บ้านไว้แล้วว่าคุณแอ้จะมานอนค้างด้วย พอพี่พรเข้าบ้าน สามีก็บ่นพี่พรว่า เอ้า ไหนบอกเพื่อนจะมานอนคนเดียว เนี่ย แม่เขาก็เลยเตรียมตากเครื่องนอนไว้ชุดเดียว พี่พรกับคุณแอ้ก็มองหน้ากัน พอแม่สามีพี่พรเห็นแบบนั้นก็เลยตีแขนสามีพี่พร ก่อนจะบอกว่าเขามาคนเดียว สามีพี่พรก็ทำท่าจะทักแต่พี่พรชวนเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องอื่น ส่วนแม่สามีก็เดินเลี่ยงไปหน้าบ้าน คุณแอ้แอบมองเห็นคุณแม่เดินไปหน้าบ้าน ก้มๆเงยๆสักพัก แล้วก็เดินยิ้มเข้ามาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนชวนทุกคนไปทานข้าว คืนนั้นเป็นคืนที่คุณแอ้นอนหลับสนิทและตื่นขึ้นมาอย่างสบายใจ เมื่อคุณแอ้รีบล้างหน้าแปรงฟันแล้วมาช่วยงานแม่สามีพี่พรทำกับข้าว พอแม่เห็นแม่ก็บอกคุณแอ้ว่า แม่เตรียมของไว้ใส่บาตรให้ พอออกไปหน้าปากซอยอย่าลืมใส่บาตรพระตรงตลาดนะ คุณแอ้ก็รับคำ พี่พรรีบพาคุณแอ้เดินออกมาเพราะกลัวไม่ทันพระ พอมาถึงตลาดก็ดีใจที่พระท่านยังไม่กลับ ก็เลยนิมนต์ท่านแล้วก็ใส่บาตร โดยคุณแอ้ของหวานที่เตรียมไว้ใส่ไปด้วย ก่อนนั่งรับพร หลวงพ่อท่านที่ดูมีอายุก็ทักขึ้นมาว่า กรวดน้ำหน่อยไหมโยม คุณแอ้ได้ยินจึงตอบไปว่า ไม่ได้เตรียมมาเจ้าค่ะ พระท่านก็เลยมองถุงใส่บาตร เห็นมีน้ำขวดเล็กอยู่ ท่านจึงหยิบออกมาบอกว่า นี่น่าจะเป็นน้ำที่เตรียมมาให้กรวด คุณแอ้ก็เลยรับมากรวดน้ำ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน หลังทำบุญเนี่ยคุณแอ้รู้สึกสบายใจขึ้นมาก เย็นนั้น ตอนไปถึงบ้านพี่พร คุณแอ้ก็สังเกตว่า แม่สามีพี่พรจะออกไปหน้าบ้าน ก้มๆเงยๆสักพักทุกวัน และเตรียมของใส่บาตรให้ทุกเช้า จนกระทั่งคืนสุดท้าย แม่สามีพี่พรไม่ได้ออกไปหน้าบ้าน แต่ตอนเช้ายังเตรียมอาหารใส่บาตรให้ ตามกำหนดการแล้วเนี่ย วันนั้นเป็นวันหยุด คุณแอ้ตั้งใจจะไปทำบุญที่วัดอยู่แล้ว หลังจากใส่บาตรก็เดินทางไปทำบุญชุดใหญ่ ทั้งถวายสังฆทานบริจาคโลงศพ ปล่อยนกปล่อยปลา ก่อนที่จะกลับบ้าน ซึ่งทุกอย่างก็ดูปกติ คุณแอ้ไม่ได้ยินเสียงหรือว่ารู้สึกแปลกๆอีกแล้ว ผ่านมาได้เดือนกว่า คุณแอ้ก็ไม่เคยเจอเรื่องแปลกอีกเลย จนวันหนึ่งได้มีโอกาสคุยกับพี่พร พี่พรถามสารทุกข์สุขดิบ พอคุณแอ้บอกว่าการเดิมๆหายไปแล้ว พี่พรก็เลยเล่าให้คุณแอ้ฟังว่า ตอนที่แอ้ไปนอนบ้านพี่ สามีพี่เห็นว่าเรามากัน3 คน แต่แม่สามีพี่ไม่ให้ทัก ทุกวันเนี่ย แกจะออกไปจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่ว่ามีคนมาแค่คนเดียว อย่างอื่นที่ไม่ใช่คนไม่ต้องตามเข้ามา จนคืนสุดท้ายแกไม่เห็นว่าใครตามแอ้มาแล้ว แม่เขาบอกแอ้คงจิตตกตอนที่เห็นศพน้องเขาก็เลยตามมา แต่พอทำบุญกรวดน้ำไปให้ เขาก็คงรู้ตัว แล้วกลับไปอยู่ในที่ของเขาแล้ว คุณแม่ได้ยินก็ขนลุก และตั้งแต่นั้นหากมีโอกาสได้ทำบุญเธอแผ่กุศลนึกถึงนักศึกษาคนนั้นเสมอ และคุณแอ้ก็ไม่เคยได้กลิ่นคาวหรือเห็นวิญญาณของเธออีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ